ภ.ง.ด.53 กับภ.ง.ด.54 ต่างกันตรงไหนคะ วันนี้หลาย ๆ คนทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลก็สงสัยอะค่ะว่าไอแบบตรงนี้มันคืออะไรแล้วมันมีความต่างกันตรงไหนง่าย ๆนะคะ ง่าย ๆ ก็คือเวลาที่เราทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคล ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือห้างก็ตาม เวลาที่คุณนะคะมีการจ้างงานบริษัทหรือห้างที่อยู่ในประเทศไทย อันนี้คุณมีหน้าที่ต้องหักภาษีนะที่จ่ายก่อนที่คุณจะจ่ายเงินให้กับเขา โดยการหักแล้วก็มีการยื่นแบบที่เรียกว่าแบบภ.ง.ด.53นำส่งให้กับทางกรมสรรพากรภายในวันที่ 7 ของเดือนถัดไป ส่วนกรณีของแบบภ.ง.ด.54กรณีที่คุณนะคะมีการจ้างงาน แต่เป็นการจ้างงานนิติบุคคลที่อยู่ในต่างประเทศที่เขาก็ไม่ได้อยู่ประกอบกิจการในประเทศไทยอย่างนั้นนะคะคุณก็ต้องหักนะคะภาษีณที่จ่ายแล้วก็นำส่งให้กับกรมสรรพากรโดยใช้แบบภ.ง.ด.54 ค่ะ นี่คือความต่างของแบบภ.ง.ด.53 กับภ.ง.ด.54 โดยใช้จุดตัดเรื่องของบริษัทที่คุณจ้างตรงนี้หรือนิติบุคคลที่คุณจ้างตรงนี้ห้างที่คุณจ้างเขาอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่นอกประเทศไทยนะคะ เวลาที่เราจ่ายเงินพวกนี้ค่ะกฎหมายบอกว่าคนที่ทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคล คุณต้องหักภาษีณที่จ่าย และนำส่งข้อมูลตรงนี้ให้กับสรรพากรรับรู้รับทราบ เพราะไม่งั้นก็อาจจะเจอสรรพากรตรวจสอบภาษีย้อนหลังได้นี่คือสิ่งที่คุณต้องระวังค่ะ และถ้าอยากรับสาระความรู้ดีๆก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ ถ้าคุณไม่อยากจะพลาด คุณสามารถติดตามได้ที่ @taxexpert นะคะ ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ